เอาแล้วปารีณาสมน้ำหน้าทัวร์ลงทนายเดชา เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2563 ปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าสมน้ำหน้า เมื่อทนายเดชาทัวร์ลง ก็ต้องขอสมน้ำหน้า อีกทั้งไปกล่าวหาว่าผู้ปกครองอยากดัง จริงแล้วใครอยากดังกันแน่ ที่ผ่านมาใครชอบไลฟ์สด ด่าแต่คนอื่น และเลือกด่าแต่คนดังๆ จริงมั่งไม่จริงมั่ง บิดเบือนสารพัดจนได้ยอดวิวใน YouTube แถมได้ตังจาก YouTube อีก เนี่ยแหละ ถึงจะเรียกว่าอยากดังและเกาะคนดังหากิน การขู่ผู้ปกครองว่า ไปว่าโรงเรียนมากๆจะโดนข้อหาหมิ่นประมาทผู้ปกครองบอกว่าเด็กโดนตบโดนผลักโดนถุงครอบหัวโดนขังไม่ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทอยู่แล้ว มีคลิปปรากฏทั่วไปชัดเจน ส่วนตัวทนายเองนั่นแหละที่โดนปารีณาดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาไปเยอะแล้ว กลายเป็นว่าทนายไม่เข้าใจความหมายของการหมิ่นประมาทจนถูกดำเนินคดีเอง สรุปว่าทนายไม่สนโลกไม่สนจรรยาบรรณและจะต่อสู้คดีเพื่อจุดจุดจุดเงินเท่านั้นใช่ไหม ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยโพสต์ สวัสดีครับ